สวัสดีครับ Channel Toytorich นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนการตั้งเวลานะครับของนาฬิกาตัวนี้นะครับ YS เก้าศูนย์สอง นะครับผม ไปดูกันเลย ผมแกะกล่องก่อนนะครับ ข้างในก็มีคู่มือวิธีการตั้งเวลานะครับ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ต้องใส่ถ่านก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็จะใส่ถ่านนะครับ โอเค ถ้าติดแล้วตัวเลขก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือก่อนอื่นก็คือว่าจะแนะนำให้ฟังก่อนว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีโหมดอยู่ สาม โหมดนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นที่ตรง อ่า ตรงนี้ใช่ไหมที่กระพริบ Basic Bonus แล้วก็ Delay เนี่ยนะครับ ความหมายของมันก็คือถ้า Basic ก็คือปกติก็คือนับเวลาถอยหลังปกติเลยนะครับ ก็คือจากเนี่ยสิบ สิบ นาทีเนี่ยนับถอยหลังลงมาเรื่อยๆ ต่างฝ่ายต่างกด ต่างฝ่ายต่างกดก็ ก็จะอีกฝั่งหนึ่งก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ โอเค โหมดแรกก็คือ Basic เนาะ โหมดต่อไป Bonus Bonus คืออะไร ทุกๆครั้งที่มีการกดไม้กระดกเนี่ยครับ มันจะบวกเวลาเพิ่มให้เรา อย่างอันเนี้ยเราเซตไว้ที่ สาม มันก็จะขึ้นให้เรา สาม นะครับ สาม วินะครับ อีกฝั่งหนึ่งกด สาม วิ ก็จะขึ้นทีละ สาม วินะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่ละครั้งในการกดเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะก็คือจะเลือกได้สูงสุดคือ ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบเก้า วินะครับ มั้งนะ หรือ หกสิบ เนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง อ่ะ โหมดต่อไปนะครับ ก็คือตัว delay นะครับ ตัว delay ก็คือเวลา อ่า เราตั้งตัวเนี้ยตรงกลางเนี่ยที่เลขห้าเนี่ย คือก่อนหน้าที่จะ อ่า เริ่มนับเวลาจริงของไอ้สามสิบ นาทีเนี่ย มันจะนับไอ้ delay นี่ก่อน คือสมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพนะครับ จะได้เห็นภาพ เนี่ยเห็นไหม มันจะนับสาม มันจะนับไอ้นี่ก่อน ห้า วิก่อน ถ้าเรากดเนี่ย มันก็จะเลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมีเวลาถอยหลังให้ ห้า วิ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าภายใน ห้า วิเนี่ยยังไม่มีใครกดเกิน ห้า วิอ่ะ มันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆ ทีละ ห้า วิ ห้า วิเนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียกว่าไอ้เวลา ห้า วินี่คือใช้ได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด ขอแค่อยู่ในภายใน ห้า วิเนี่ยครับ มันก็จะวนไปวนมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทัน ห้า วิ อ่ะ ทีเนี้ยมันจะเริ่มนับเวลาจริงของคุณละ และทีนี้สมมติคุณกดไปนะ อีกฝั่งนึงยังอยู่ใน ห้า วิเนาะ อ่ะ กดทัน อันเนี้ยก็ยังกลับมา ห้า วิอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมี ห้า วิอยู่ ซึ่ง ไอ้ตรงส่วนเนี้ยถ้าคุณยังไม่เกิน ห้า วิเนี่ยมันก็ยังไม่นับเวลาจริง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเกิน ห้า วิอีกครั้งเนี่ยมันก็จะไปนับเวลาของที่คุณเหลืออยู่ในครั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะนับต่อได้นะครับ ก็ เรียกว่าเหมือนกับทุกๆตาเดินจะมี ห้า วินาทีให้มาก่อนนะครับ และถึงค่อยไปลดเวลาจริงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ control แต่ละอย่างนะครับ ก่อนอื่นเบื้องต้นง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่า ขออนุญาตกลับไปตรงโหมดเลือกเลือกโหมดก่อนละกันนะครับ อ่า เริ่มมาถึงเนี่ยคุณจะเข้ามาหน้าจอตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการเลือกโหมด คุณกดเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นได้ที่ปุ่มซ้ายและปุ่มขวา คือการเลือกเลือกโหมด ถ้าคุณต้องการเลือกโหมดแล้วเนี่ย คุณก็กดที่ปุ่มตัวนาฬิกาตรงนี้นะครับ กดเลือกเข้าไป มันจะหยุดกระพริบนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าเลือกโหมด ทีนี้พอคุณ เลือกโหมดเสร็จแล้ว คุณต้องการที่จะเริ่มเลย คุณก็กด start ปุ่มนี้นะครับ start หรือ stop นะครับ ปุ่มที่สามนะครับ มันก็จะเริ่มนับเวลาแล้วก็เริ่มเล่นได้นะครับ ไม้กระดกสลับเวลากันไป แต่ถ้าคุณอยากจะหยุดเวลา คุณก็กดตรงปุ่ม pause ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหยุดเวลา ถ้าต้องการให้เวลาเดินต่อก็กดตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้า คุณต้องการที่จะ จบเกมนี้แล้วนะครับ คือหมายถึงว่าอยากจะรีเซ็ตของมันใช่ไหมครับ ให้มากดปุ่มนาฬิกาค้างไว้นะครับ ประมาณ สาม วินะครับ มันก็จะกลับมาที่โหมดเริ่มต้นของมันนะครับ ก็คือโหมดที่ให้เราเลือกโหมด สาม โหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะปรับเวลา อ่าสมมุติคุณเข้าไปเลือกที่ โหมด อันนี้แหละเนาะ เหมือนเดิม เวลาเลือกก็คือกดอันนี้หนึ่งทีนะครับ เข้าโหมดตรงนี้นะครับ เข้าเสร็จนะตรงเนี้ย ถ้าเกิดคุณยัง ไม่ต้องการให้มันมี สิบ นาที คุณต้องการเพิ่มเวลาอาจจะเป็นแบบ สามสิบ นาที อ่าทำยังไง ให้คุณกดนาฬิกาค้างครับ อ่า อ่าขอโทษขอโทษผมจำผิดละ ไม่ใช่ละ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ให้คุณกดนาฬิกา ครั้งหนึ่งครับ ไม่ใช่ค้างนะ ค้างมันคือรีเซ็ตกลับไปหน้าเริ่มต้น อันนี้พอมันกระพริบเนี่ย ปุ่มซ้ายสุดเนี่ย คุณสามารถเลือกเวลาได้ขึ้นหรือลงด้วยปุ่มลูกศรของคุณนะครับ อันนี้คือเวลาชั่วโมงนะ ถ้าคุณต้องการให้มันเลื่อนมาอีกหลักหนึ่ง คุณกดปุ่มที่สามนะครับ ปุ่ม play นะครับ ก็คือมันจะเลื่อนไปอีกหลักหนึ่ง คุณก็กดเพิ่มไป สามสิบ นาที ถ้าคุณต้องการ สามสิบ นาที อ่า เลื่อน กดเลื่อนไปทีละหลักนะครับ ทีนี้พอมาถึงหลักนี้แล้วเนี่ย ไอเนี้ยมันก็จะปรับเป็น สามสิบ นาทีเท่าฝั่งซ้ายอัตโนมัตินะครับผม แล้วถ้าคุณต้องการโอเค เรียบร้อยแล้วเอาตามนี้ก็กดนาฬิกาอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการเซตเริ่มต้นเกมลักษณะนี้นะครับผม อ่ะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครตามไม่ทันก็กด pause แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม และ จะกลับไปหน้าจอเริ่มต้นทำยังไงก็กดปุ่มนี้ค้างนะครับ สาม วิ กลับมาโหมดแรกเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ผมจะสอนวิธีเซตเวลาตรงกลางตรงนี้นะครับ วิธีเซตเวลาตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาพอคุณเลือกโหมดนะครับ คุณก็กดนาฬิกาเลือกโหมดแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะเริ่มเล่นอะไร คุณต้อง ถ้าคุณต้องการจะตั้ง ให้คุณไปตั้งนะครับ ถ้าเกิดคุณกดเริ่มเล่นไปแล้วเนี่ย เริ่มเล่นคือกดปุ่มนี้เนาะ คุณจะกลับมาตั้งไม่ได้อีกแล้ว คุณต้อง ต้องไปเข้าโหมดมาใหม่ แต่ตรงเนี้ยคุณยังตั้งเวลาได้นะ คุณก็กดหนึ่งที เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาอีกหลักหนึ่ง เลื่อนมา อ่า ทีนี้มาหลักตรงกลาง คุณก็สามารถเลือกได้ว่า อ๋อ โอเค มันเซตได้ถึง หกสิบ เลยนะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบเก้า นะ ผมเข้าใจผิด หนึ่งถึงหกสิบ นะครับ หมายความว่าอะไร โหมดที่สอง โหมด Bonus ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกเป็นที่ หกสิบ ใช่ไหมครับ ทุกๆครั้งในการเดิน อ่า อ่ะ เริ่มเล่น คุณกดหนึ่งทีก็จะได้ Extra Move มาหนึ่งนาทีนะครับ เวลาก็จะเพิ่มหนึ่งนาที ก็คือทีละหกสิบวิ เห็นไหมครับ เวลาเพิ่มมาทีละหกสิบวินะครับผม โอเค อันนี้จบนะ ก็จะกลับไปดูโหมดที่สามนะครับ รีเซ็ตนะครับ โหมดที่สามครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการตั้งเลขตรงกลางก็คือ พอคุณเลือกโหมดแล้วเนี่ย กดเลือกโหมดแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ และคุณกดนาฬิกาอีกทีหนึ่ง มันก็จะคลิป คุณก็เลือกเข้าไปที่ตรงนี้ อ่า ดูซิจะเลือกเวลา delay ได้ถึง หกสิบ วิเหมือนกันนะครับ คุณก็กดนาฬิกาถ้าโอเค กดปุ่ม start เริ่มต้น อ่า เห็นไหมครับ มันจะนับจาก หกสิบ เลยทีนี้ ก่อนที่จะเข้าเวลาจริงนะครับ นี่ก็ หกสิบ เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเวลาจริงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ตัวเลขที่มันขึ้นมาตรงนี้คือมันนับจำนวนให้ด้วยว่าแต่ละฝั่งเนี่ยกดมาแล้วกี่ที อันนี้กดมาสองที อันนี้กดมาสอง สองที สามทีนะ มันนับเวลาให้ด้วย นับจำนวนให้ด้วยนะครับที่กด ก็ประมาณนี้ อ่า ถ้ารีเซ็ตกดค้าง สาม วินะครับ และอันนี้ผมจะบอกไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนิดนึง ก็คือสมมุติคุณเลือกโหมดเนาะ อ่า คุณเลือกโหมด เวลาคุณเลือกโหมดเสร็จ แล้วถ้าคุณกด play ไปแล้วเนี่ย มันเริ่มนับไปแล้วเนี่ย คุณมากดปุ่มอันเนี้ยอีกทีนึงอ่ะ ตั้งเวลาไม่ได้แล้วนะครับ ต่อให้คุณกด pause แล้วคุณมากดอันเนี้ยจะตั้งเวลาอีกทีนึงก็ไม่ได้แล้วนะครับ การจะกลับไปตั้งเวลาใหม่ หรือเซตกดใหม่เนี่ย ก็ต้องกดนาฬิกาค้างไว้นะครับ ให้อันนี้เลือกโหมดก่อนหนึ่งที แล้วกดนาฬิกาอีกหนึ่งที คุณถึงจะไปตั้งค่าเวลาได้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคไหมครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ โดยเรียกว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันก็จะมีการทำงานที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร แต่ละแนว แต่ละนางฟังก์ชันเนี่ย ปุ่มของมันการทำงานมันก็จะต่างกันนิดนึง แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ นาฬิกาเอาไว้เซตนะครับ ไอ้ตัวนี้ pause หรือว่า start หรือว่าเลื่อนหลักนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ